เพลงบ่ง้อบ่งึด สัญญาฮักอ้าย น้องให้บ่ได้ดังหวัง หัวใจที่มันเพพัง สิเอาอิหยังกับชีวิตอ้าย หน้าตาบ่หล่อเจ้าจึงบ่ง้อเลยถิ่มอ้ายไป สัญญาที่ว่าฮักอ้ายเลยต้องเป็นม่าย ย้อนอ้ายบ่หล่อ หัวใจอ้ายท้อ เลยบ่อยากพ้อหน้าไผ น้ำตารักษาแผลให้ ย้อนว่าหัวใจแหลกไปแล้วหนอ บ่ง้อบ่งึดเจ้าบ่สำนึกใจบ้างแน่บ่ รู้โตนคนที่เคยหล่อ สิเฮ็ดหยังต่อหนอคนใจดำ บอกอ้ายสักคำ ใจดำแท้หนอน้องหล้า ผู้บ่าวที่เจ้าคบหาบ่ฮู้ดอกว่าเจ้าเฮ็ดอิหยัง อย่าทำเขาเจ็บ คืออ้ายได้บ่งามคำ หัวใจที่รอวันช้ำ ขอให้ใจดำกับอ้ายก็พอ อ้ายไปแล้วหนอ คงบ่ได้พ้อหน้ากัน ความฮักที่บ่เห็นกัน มีแต่ความช้ำนั้นมาคอยรอ อ้ายขอบอกเจ้า มีลูกมีเต้าเถิดหนอ เวรกรรมสองเฮาเคยพ้อ หมดสิ้นกันหนอ ขอโมทนา